มาที่วัดจือซันต้องจองคิวล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆเลยนะ พามาเปิดประสบการณ์ใหม่ การแข่งม้ากันดูสิ ยอดรวมๆแต่ละครั้งที่แบบแข่งกันอะหลายพันล้านบาทอะหลายพันล้านบาทโอ้บอกว่าเดี๋ยววันนี้เตรียมลุ้นกัน เราจะต้องชนะกลับบ้าน เลโฮนี่ฮาวเราอยู่กันที่ฮ่องกงนะคะ มาหาคุณปู่คุณย่ารอบนี้ที่แรกเลย มาที่วัดจือซันอยู่ที่ใต้โปอันนี้แบบค่อนข้างไกลจากบ้านนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเดินทางมา แล้วที่นี่ก็คือเราต้องจองออนไลน์มาก่อนล่วงหน้า เราต้องไปต่อคิวป่ะที่รักต่อคิวเนาะมาเด็กๆมาลูกมา บางคนเขาบอกว่าต้องจองคิวล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆเลยนะ ของเราเราก็จองล่วงหน้ามาประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ร้อนมากเลยอะมะ
ซ้อมไว้ก่อนไง เดี๋ยวเราจะไปดิสนีย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปละ
ไปดิสนีย์คือจ้ากว่านี้อีกนะ
ไม่ไปละ
ไม่ไปแล้วเหรอ อยากไปดิสนีย์ไม่ใช่เหรอ ทุกคนไม่สู้ ทุกคนไม่สู้กับแสงแดด คือตรงนี้ฝั่งนี้มันร้อน แล้ว The Family ก็คือ อยู่ฝั่งโน้น ไม่เป็นไร เราจะเป็นตัวแทนของครอบครัวเอง คือที่นี่ค่อนข้างสงบแล้วก็แบบ peaceful นะเขาเขามีป้ายตั้งแต่ข้างหน้าเลยว่าแบบแบบ silence อะไรเงี้ย คือถ้าเข้าไปในเขตของวัดก็น่าจะต้องเงียบต้องสงบกันนะ ถึงแล้ววันนี้เป็นวันที่สดใสมากฮ่องกงช่วงนี้อากาศจะร้อนหน่อยนะ แต่ว่าใจเราจะเย็น ใจเราจะเย็นเวลาเราได้มาวัด โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆด้วย ลินน้อยรู้ไหมว่าวัดเนี้ยเขาเปิดเมื่อปีเกิดของน้องลินเลยนะมามีดูประวัติมา
Me in the car.
Yeah สองพันสิบห้า แต่เรายังไม่เคยมาเลย นี่พลอยมาครั้งแรก มาถึงเขาก็มีกาแฟให้ด้วยเนาะดีจังเลยอ่ะ ให้ visitor มารับกาแฟแล้วก็ชีสเค้กได้ก่อนที่จะไปเดินชมในวัด อือหืออ่าที่แรกที่เรามา pray เราก็สแตมป์ก่อน โอเค
No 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 no.
ต้องกดแน่นๆปุ๊บ yes นี่แต่ละจุดที่เรามาไหว้ก็คือเราจะได้สแตมป์นะ อ่านี่คือที่แรกนะจ๊ะที่เราเข้ามา คือข้างในเราจะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะ ก็จะถ่ายได้จากข้างนอกตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปแต่ละจุดซึ่งทั้งหมดอ่ะจะมีอยู่ สิบ จุดด้วยกัน แล้วก็ที่นี่เขาก็มีเป็น museum ด้วยสแตมป์แบบค่อยๆ กดฟืบนี่แหละสวยเลย เห็นไหมได้สแตมป์แล้ว นี่เขามีให้เราแบบเอาน้ำตักน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายเจ้าแม่กวนอิมข้างบนนั้น นี่เราเอาน้ำค่อยๆเดินมาหาถวายตรงนี้เจ้าแม่กวนอิม เวลาเดินเหมือนได้เดินจงกรมไปด้วยเพราะว่าค่อยๆเดิน อ่าเก่งมากค่ะชิลิน สาธุ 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 อืม ชิลินเกือบครบแล้วนะคะ
OK 了，OK 了。
อันนี้คือ follow Buddha path
哦，漂亮啊！
ไหนดูสิ เก่งจังเลยค่ะ คือที่นี่เขาเป็น museum ด้วย เข้าไปข้างในเมื่อกี้คือถ่ายไม่ได้ แต่ว่าคือมีของเก่าแบบเยอะมากๆเลยอะ ตั้งแต่สมัย โอ้โห century ไหนๆ หลายหลายยุคหลายสมัยเลยที่เป็นแบบ Head of Buddha ก็มี แล้วก็แบบองค์ Buddha หลายๆแบบแบบไม่เคยเห็นที่เก่าแก่อะไรเท่านี้มาก่อนเลย ถ้าใครมีโอกาสพออยากให้มานะ ลองแวะมากันที่นี่คือต้องจองคิวกันล่วงหน้านิดนึง เขามี reservation ออนไลน์ แต่คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็เตรียมเวลาไว้เลยด้วยแบบ ถ้ามาควรจะสองชั่วโมง ในการที่จะแบบมาชมเดินให้ทั่วๆเนาะ แล้วก็แบบรับพลังสุดๆเลย นี่เราได้ตาประทับอันสุดท้ายอันใหญ่ที่สุดนี่ วันนี้เรา complete นะ ได้ตาประทับดอกไม้ครบทั้ง สิบ จุดเลย ถ้าใครมาฮ่องกงนะคะ ลองมาที่นี่ดู สงบวิวสวย บรรยากาศดี แต่ช่วงเนี้ย summer ก็คือร้อนไปหน่อย ถ้ามาช่วงแบบอากาศเย็นๆนี่คือแบบดีเลยสงบมากๆ และในวัดเขาก็ค่อนข้างแบบจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาก็เลยแบบไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ได้รับความสงบกลับไปแน่ๆ
ความร้อน
เนาะ วันนี้เรามากินโอมากาเสะ
英文叫咩啊？
คุณอาบอกว่าเป็นร้านที่แบบอันดับสองเหรอ อันดับสองของฮ่องกงเหรอ ร้านนี้ดังสุดเหรอ Are you serious? หลีเซินอ่า original ต้นแบบของชิลลี่ ใครถามว่าชิลลี่ ชิลลี่เหมือนใครก็คือเหมือนกูกูเนี่ยแหละ ใช่ไหมคะ เจเจ วันนี้ยังไม่มาอยู่กับฝาแฝดอยู่อ่ะ มื้อนี้คุณอาบอกว่าอร่อย แบรนด์นี้ร้านนี้เลย อยู่แถวแถวทินฮาวนี่คำแรก เป็น crab แล้วก็มีมันปูด้วย มีความแบบนัวมาก
蟹的膏。
อืม
嗯，
不错哦。
ไข่ตุ๋นเรานึกว่าจะเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาธรรมดา ข้างในมี oyster แบบ
ใหญ่
ใหญ่มาก ไม่ธรรมดา เขาบอกว่าอันนี้
假的。
อันที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้ โอ้อันนี้เป็นกุ้งแบบสามตัวอยู่ด้วยกันนะ หน้าตาดีมาก อืม อืม อันนี้ อันนี้คือเชฟ แล้วก็อันนี้คือเชฟอีกคนนึง Yeah.
อ้ามบะบะอ้ามบะบะอ้ามบะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋อมมมมอ๋ออ๋อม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 อ๋อ
Yummy.
วาซาบิ วาซา บิ a little bit.
A little bit, a little bit. คำนี้คือ the best โอ้ย มันครบทุกอย่างอะครบทุกอย่างแล้วเด็กๆ อ่ะ come on เย้ อืม อิ่มมากที่นี่คือแบบอิ่มจริงอะไรจริง
อิ่มจริงๆ
อร่อยมาก
ก็便宜
อืม
ถูก
ราคาดี
ไม่แพงราคาดีแล้วก็ happy happy มากๆเลยนะ
ใช่ 감사합니다 감사합니다 วันนี้หม่ามี๊จะพามาเปิดประสบการณ์ใหม่พลอยก็ยังไม่เคยมานะ นี่มาครั้งแรกตามเยเยมาที่นี่คืออะไรยังไง คนฮ่องกงอ่ะเขาชอบมาดูแข่งม้ากัน แล้ววันนี้คุณปู่มาเราก็เลยตามคุณปู่มาจ้าปกติปู่ก็ไม่ได้มาบ่อย แต่ว่าวันนี้ปู่บอกไปไปดูกัน เขาบอกว่าเป็น Happy Wednesday ด้วยนะฮ่องกง Jockey Club อ่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย โอ้ การแข่งม้ากันดูสิป๊าป๊าเล่าให้ฟังว่าแบบถ้าแข่งชนะนะ ได้รางวัลกันแบบล้านสองล้านฮ่องกงดอลลาร์เลยอะคือที่เนี่ยนอกจากเชียร์แล้วอะเขาสามารถแบบซื้อได้ว่าเราจะแบบเชียร์ม้าตัวไหนอะไรเงี้ย มีการแบบ gamble กันเกิดขึ้นได้ที่นี่เป็นเรื่องแบบปกติ ปู่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เตรียมลุ้นกัน เราจะต้องชนะกลับบ้าน ดูสิว่าเราจะเชียร์ถูกตัวไหม เดี๋ยวไปดูตัวเลขก่อนไปดูก่อนว่ามีตัวไหนแข่งกับตัวไหนบ้าง กังกังป๊าป๊า不是做功课了吗คือแซวคุณปู่เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนออกบ้านอ่ะ เห็นคุณปู่แบบทำการบ้านมาก่อนอ่าตัวไหนจะแข่งบ้างอะไรยังไง ปู่บอกหลานว่า เดี๋ยวขอทำการบ้านก่อนนะ จะมาดูวันนี้ <laughs> จะได้เชียร์ถูกตัวอ่าป๊าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาม้าออกมาตรงนี้ มาให้ดูตัวก่อน ตัวไหนหน่วยก้านดี เราจะแบบเชียร์ตัวไหน เราจะได้แบบดีไซน์ได้ตัดสินใจกันได้ โอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ อลังการมาก ไม่รู้จะเชียร์ตัวไหนยังไงเลยเนี่ย เขาตั้งใจกันมากเลยอะแบบว่า <laughs> มี paper แล้วก็แบบเหมือน feel บ้านเราที่รอวันที่ สิบหก กันอย่างนั้นอะทุกคนลุ้นแล้วทุกคนมีตัวเลข ทุกคนเล่นหลายเลขเล่นหลายเบอร์ด้วย ส่วนใหญ่ผู้สวทั้งหลายก็คือมากัน แล้วเขาก็จะมีโพยเราก็จะแบบจดโพยดูกันใหญ่เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราเลือกสักเบอร์ลองดูสิว่าเราจะ lucky หรือเปล่า ก่อนอื่นเราจะเติมพลังก่อน มีของกินเพียบเลยอะแต่ว่าพลอยกินแซนด์วิชแล้วกันลองท้องก่อนอ๋อ ลองท้องก่อนเพราะว่าคืนนี้น่าจะยาว โอ้คำใหญ่มากอะเมื่อกี้ถามป้าว่าเชียร์ใครป้าชอบจ็อกกี้อยู่สองคน เบอร์สองกับเบอร์สี่ชอบจ็อกกี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบอร์สองกับเบอร์สี่เขาโชว์เลยอะว่าตอนนี้คือแบบซื้อกันไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย ซื้อกันไปเยอะมาก ใครจะชนะที่หนึ่งอะซื้อไปรวมแล้วแบบเจ็ดล้านกว่าฮ่องกงดอลลาร์สามสิบกว่าล้านบาทอะเขาแบบเอาจริงเอาจังกันมากเลยเนาะกับการเชียร์ม้า เดี๋ยวเรามาเชียร์ไปด้วยกัน ป้าบอกว่าข้างหลังเรานี่ก็คือจะเชียร์เบอร์ไหนก็ไปซื้อได้เลย ยอดรวมๆแต่ละครั้งที่แบบแข่งกันอะถ้าเทียบเป็นเงินบาทน่าจะแบบหลายพันล้านบาทอะหลายพันล้านบาทอะต่อหนึ่งแมตช์ที่เขาแข่งกันในแต่ละคืนอะเวอร์มากพลอยก็เพิ่งรู้ว่ามันอย่างนั้นเลยเหรอ ตอนนี้คือน้องม้าออกมาโชว์ตัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวขอไปดูม้าหน่อย ตัวไหนดูดีเดี๋ยวเราไปดูสิคะ เชียร์ตัวไหนดี ใครหล่อสุด ใครหล่อสุดไปดูก่อน คุณปู่เริ่มทำการบ้าน แต่คุณปู่เราก็คือใช้มือถือนะ เป็นคุณปู่ยุคแบบ เอ ไอ ละ แต่ว่าท่านอื่นก็ยังใช้กระดาษกันอยู่ แต่ถ้าถามพลอยก็คือ <laughs> สิบสอง ตัวนั้นยังไม่เห็นความแตกต่างเลย กำลังพยายามดูว่าน้องแต่ละตัวต่างกันยังไง ก็ดูดีทุกตัวเลยจ้ะ ทุกตัวกล้ามใหญ่มากจ้ะ ดูแข็งแรงมากจ้ะ อ่า ตอนนี้จ็อกกี้เขาเริ่มขึ้นแล้ว ทีนี้ดูหน้าจ็อกกี้บ้าง <laughs> ไม่ได้ดูแต่ม้าละ ป้าบอกว่าเบอร์สามเก่ง เบอร์สามเพราะว่าวันนี้คือแข่งเยอะที่สุดแบบเกือบทุกแมตช์ต้องมีเขาอ่าตอนนี้เข้าไปกันแล้ว ป้าบอกไหนๆก็มาละอยู่มาครั้งแรกมาแบบเชียร์ติดขอบสนามเลยแล้วกัน จะได้ถ่ายชัดๆ แต่จริงๆปกติเขาก็จะแบบอยู่ข้างบนกันแหละ เพราะว่ามันจะไม่ร้อนด้วยแล้วก็มีแอร์ไงข้างบน แต่นี่เราก็มาใกล้ๆเลย ก็ดีจะได้เห็นน้องชัดๆ เริ่มตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย ใกล้จะเริ่มละ อ๋อ โอเค ตรงนี้คือจุดที่แบบเข้าเส้นชัยของเขาอ่ะเราอยู่ใกล้ๆจุดเข้าเส้นชัยเลย จะได้รู้ว่าใครเข้าก่อนใครเข้าหลัง ดูดูดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกองเชียร์เริ่มส่งเสียงแล้ว
係俾媒體㗎，唔可以企㗎。
佢咪媒體咯，佢係泰國媒體嚟㗎。
佢後後後面後面要帶翻張證啊！如果泰國媒體冚翻後面啦，唔該。
ว้าว
贏啦！
ยิงแล้วอ๋อ
哎呦！
เบอร์หนึ่งชนะจริงๆด้วย ตัวที่ป้าบอกเมื่อกี้ ป้าบอกว่าเบอร์หนึ่งดูดี อ๋อเจิ้นจะซื้ออีห้าวหญิงอ๋อเบอร์สองก็ชนะเข้าที่สองหน้าหมเหมือนอยู่ใหม่มา
買啦！
ใหม่ละอ๋อซื้อแล้วซื้อแล้วป๊าป๊าซื้อไปสี่เบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์เจ็ดแล้วคือหนึ่งหนึ่งสองสามชนะหมดเลยจ้ะหน้าหมเหมือนฟ้าชัยละโอเค เดี๋ยวให้ป๊าไปเชียร์กับเพื่อนเขาก่อนนะ เย้เทมาเทมา ก แค่ดูไปดูมานะ ฉันจะเป็นแฟนคลับเขา เชียร์ไปเชียร์มาปรากฏว่าเราจะกลายเป็นแฟนคลับท่านหนึ่งป่ะ เป็น เอฟ ซี จ็อกกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
赢很多钱呢。
โว้ป้าบอกว่าเราชนะจะได้ประมาณแบบแสนกว่าดอลลาร์ แสนกว่าดอลลาร์ เราชนะละ ตอนนี้เราสบายใจละ ป้าบอกว่าโอเคละ วันนี้มาละ ชนะละ <laughs> เฮ้ยพลอยบอกป้าว่าอ่าพลอยพลอยเอา lucky มาให้ป้าไง แต่ป้าเหมือนจะไม่อิน ป้าบอกว่าป้าป้าเป็นคนเลือกถูกเบอร์ ป้าบอกว่าฉันเลือกถูกเบอร์เปล่า ไม่เกี่ยวกับเธอ ฉันเล็งมานานแล้ว ป้าก็นานๆทีมานะ ก็ feel แบบว่าต่อวอเนาะเขาก็แบบมีกิจกรรมทำมาเกมที่สองเริ่มคือเพิ่งคุยกับป้าว่าแบบจริง ๆ มันเป็นการกีฬาที่แบบฮ่องกงคือขึ้นชื่อที่สุดกีฬาขี่ม้าเนี่ยแหละที่ฮ่องกงแบบที่สุดละ วันนี้เราก็ได้มาสัมผัสแล้วจ้าก็เป็นแบบอีกเกมกีฬาหนึ่งเนาะก็สนุกดีคนที่ชอบและเหมือนว่าคนฮ่องกงอ่ะชอบ เพราะว่าเมื่อก่อนฮ่องกงก็คืออยู่ในอาณานิคมใช่ไหมอังกฤษมาเปิดไว้จ้าแล้วก็แบบยาวมาเลย คนฮ่องกงก็คือ love กีฬานี้มาก เป็น good experience นะวันนี้ <laughs> แวะมาดูกับป๊าป๊าถ้าใครยังไม่เคยมาหรือแบบเอออยากลองมาดูกันก็ลองมานะ ไม่ยากไม่วุ่นวายแบบเข้ามาง่ายมากแล้วแบบเขาก็เปิดรับ tourist ด้วยอย่างเราเข้ามาก็คือไม่มีค่าตั๋วไม่มีอะไรเลย ง่าย ถ้าอยากมาก็ลองมาดูกันได้นะคะ เราจะแนะนำน้องใหม่ของ Family เราโอ้ยเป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 ยหง น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เป็นลูกสาวของคุณอา เออเหอะเออเหอะใส่แพมเพิร์สแล้วเรา เออเหอะ
ถ้าเกิดไม่ใส่แพมเพิร์สมันจะฉี่